คือแบบวันเนี้ยแบบ เป็นวันสิ้นปีใช่ไหมผมพี่ก็จะพาน้องๆนะครับผมไปดูแสงสีกันดีกว่า อันนี้เราจะมามองในมุมมองช็อกโกแลตวิวนะครับผมในมุมมองอีกเลนหนึ่งนะเดี๋ยวพอเที่ยงคืนนะครับผมมันจะมีอะไรที่มันอลังการมากกว่านี้อีกนะครับโอ้น้ำมันกูเหี้ยผมก็ต้องขอขอบคุณน้องๆพี่ๆนะครับผมที่ทำการติดตามช่องของผมมานะ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับก็พวกพี่เรา ในช่อง nosrfifteen กันอีกแล้วนะครับก็วันนี้นะครับผมพี่ก็จะพาน้องๆนะครับ ไปขี่รถเล่นนะครับผมก็คือแบบวันนี้แบบ เป็นวันสิ้นปีใช่ไหมพี่ก็จะพาไปดูโอ้ยเหี้ยหมา นะ <laughs> ครับผมพี่ก็จะพาน้องๆนะครับผมไปดูแสงสีกันดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวจะพาน้องๆออกไปดูแสงสีบ้างนะครับกรุงเทพนะครับผมว่าบรรยากาศกรุงเทพเนี่ยมันจะคึกคืนเหมือนพวกต่างจังหวัดไหมนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นเวลาเกือบเท่าไหร่วะ 6:30 แล้วนะครับพี่ก็ขี่เล่นชิวๆอย่างนี้นะครับผมก็ช่วงนี้นะครับก็ปีใหม่ก็ยังไม่ค่อยอะไรมากมายนะครับผมกับชีวิตตัวเองกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ๋อโอเคบ้านนี้เขากินกันนะ <laughs> นะครับก็โปรแกรมบักเทานะครับผมก็ ต้องรอหลังปีใหม่นะครับผมเพราะช่วงนี้พี่จะเอาไปทำแหละถึงร้านเขาจะเปิดนะครับผมเราก็ไม่สามารถคำนวณระยะเวลาในการทำได้นะครับเดี๋ยวเราออกไปขี่กันเลยดีกว่าว่าแสงสีของกรุงเทพมหานครมันจะคึกคืนไหม แบบ เห็นเขากลับต่างจังหวัดกันนะ ช่วงนี้โควิดด้วย บางคนเขาก็กลัวกันนะบางคนเขาไม่กลัวกันไม่รู้อะไรกันนะถึงเราป้องกันดีก็เถอะนะครับผมอ๋อตรงนี้เขาก็กินกันนะ ครับขับรถช่วงนี้ก็ระวังอุบัติเหตุกันด้วยนะผมช่วง7 วันอันตรายนะครับผมพี่ไม่กลัวอุบัติเหตุหรอกพี่กลัวจ่าเรียกมากกว่า ประเด็นน่ะนะ <laughs> ระมัดระวังโอ้อย่ามาเข้าว่ะไอ้ฟิตน่ะ <laughs> กลมน้องกลมนะไอ้เหี้ยนะครับ โอ้น้ำมันกูไอ้เหี้ย นะน้ำมันกูยังไม่หมดนะครับผมก็เพิ่งไปเติมเมื่อเช้านี้นะครับทำไมพี่ถึงเติมขีดเดียวนะครับผมแบบ เอาจริงนะครับพี่ก็มีเหตุผลของพี่อยู่นะครับเวลาเติมน้ำมันขีดเดียวเนี่ยทำไมพี่ชอบถึงเติมไว้ขีดเดียวนะครับผมให้ผมไปได้เปล่าหนอ โอเค ไปเลยดีกว่า อาจารย์จะชอบเฮีย ไอ้เสลอ ไอ้เฮีย ขับรถนอนคือแม่งโคตรชิวอ่ะเฮียแต่แม่งหนาวอ่ะหนาวอยู่ไหมโอ้ยสวัสดีพี่ พี่เป็นคนชอบใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นนะจริงๆนะผมพี่ก็ไม่แบบ ทุกคลิปที่น้องๆดูกันมานะคนดูพี่ก็ไม่เคยได้ใส่ชุดแบบ แบบใส่เสื้อแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักทีนะครับผมพี่ชอบกอดอกอ่ะ <laughs> อันนี้ก็เราอยู่กันในบรรยากาศมืดๆหน่อยนะครับผมก็โอ้ยตรงนี้แม่งสวยนะช็อกโกแลตวิวเนี่ยน้องๆที่อยู่กรุงเทพโอ้โหรถเยอะนะเนี่ยน้องๆที่อยู่กรุงเทพนะครับผมก็สามารถแวะมาได้นะครับผมจะเขาดาวอะไรประมาณนี้นะครับผม โอ้สวยสวยดูนะครับ จริงจริงสวยนะครับผม ก็โซนนี้นะผมก็จะเป็นโซนร้านอาหารหมดเลยนะครับผมที่
Okay.
ติดอยู่ตรงเส้นแถวตัดใหม่ตรงเส้นเกษตรนะครับผมที่มาจากทางฝั่งนู้นนะครับผมมันก็จะเป็นทางร้านอาหารหมดเลยนะครับผมน้องๆพี่ๆที่ผ่านมานะครับผมก็สามารถแวะๆกันได้นะกูไม่ไปรีวิวอะไรร้านเขามากหรอกเฮียเขาไม่ได้จ่ายกูนะครับผม
Okay.
โอ้ร้านนี้แบบน่านั่งนะนั่งชิวเลยเนี่ยโอ้พี่ไปทำอะไรกันตรงนี้ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปหาขับกันดีกว่าไอ้เหี้ยเปลืองน้ำมันไหมเนี่ยกู นะครับผมรถก็จะ13,000นะครับโอ้ยเหี้ย13,000แล้วนะครับขออนุญาตเปิดหมวกนะครับผมแม่งลมเข้านะครับ <laughs> ก็รถ13,000แล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็ต้องเอารถบักนิวเนี่ยไปเข้าศูนย์นะครับผมก็ หลังปีใหม่ น่าจะได้เอาเจ้าบักนิวเนี่ยไปเอารถเข้าศูนย์แน่นอนนะครับผมบรรยากาศกรุงเทพเอาจริงๆนะครับผมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับมันก็เงียบๆนะครับผมช่วงโควิดพวกนี้นะครับ ก็มันดูแลสุขภาพด้วยครับผมก็พี่ขับรถตอนนี้มันก็หนาวอยู่นะน้องๆพี่ๆนะครับผมก็รักษาสุขภาพกันด้วยโอ้โห แบนโค้งเลย <laughs> ไอ้เหี้ย ตรงนี้ก็สวยนะมองเหมือนเผินนะร้านนี้ก็จะเป็นพวกอันเนี้ย อาบอบนวดอ่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นร้านโชว์รูมรถนะครับผม ใครรวยก็มาสามารถออกเงินซื้อกันเองนะครับผม อันนี้เราจะมามองในมุมมองช็อกโกแลตวิวนะครับผมในมุมมองอีกเลนหนึ่งนะนี่โหสวยสวยน้องๆใช่ เดี๋ยวพอเที่ยงคืนนะครับผมมันจะมีอะไรที่มันอลังการมากกว่านี้อีกนะครับ โอ้สวัสดีพี่ <laughs> นะครับ ก็อันนี้พี่จะเป็นรันสองนะครับผมวนเป็นรันสองแล้วนะครับผมกรุงเทพมันก็ไม่มีอะไรนะครับผมเพราะคนส่วนมากเขาจะไปฉลองกันต่างจังหวัดนะครับผมเห็นไหมโซนนี้มันก็มืดแล้วนะครับผมก็วันนี้เราก็มากันใน รูปแบบของคลิปวิดีโอในแนวกลางคืนนะครับผมถ่ายกลางวันมันเบื่อแล้วนะครับพี่ก็เลยมาถ่ายในมุมมองกลางคืนบ้างนะครับผมไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นไหมนะครับผมเดี๋ยวพี่ต้องกลับไปเช็ควิดีโอในกล้องอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้พี่จะแข่งกับผมล่ะฟิลาโน่อะ <laughs> ว่าหลังปีใหม่นะครับผมก็จะมีทั้งโปรแกรมบักเทาด้วยบักนูโวด้วยนะครับผมแล้วก็บักนิวด้วยนะครับผมมีสามโปรแกรมหลักเลยนะครับผมที่พี่ต้องเอารถไปทำนะครับบักนิวก็เอาเข้าศูนย์นะครับผมบักเทาก็จะเอาเครื่องไปทำแล้วก็บักนูโวก็จะซื้ออะไรมาใส่นะครับผมก็จะถ่ายรีวิวให้น้องๆดูกันนะครับแล้วก็ถ่ายเป็นสตอรี่นะครับผมอาจจะเป็นรีวิวก็ได้อาจจะเป็นสตอรี่ก็ได้นะครับผมก็น้องๆก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมก็เนี่ยอันนี้คือซอยบ้านพี่นะครับผมแต่ทำไมกูไม่เข้าซอยวะ
Okay.
นะครับ <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ไปกลับรถด้านหน้าแล้วกันนะครับผมอันนี้พี่ก็ยูเทิร์นเดี๋ยวพี่จะเข้าบ้านแล้วนะครับโอ้ย ไป โอ้เหี้ยทำไม <laughs> กูไม่เซ็นเกียร์วะไอ้เหี้ย <laughs> โอเคนะครับผมพี่ก็ไม่มีอะไรจะให้น้องๆเลยนะครับผมในปีนี้นะผมพี่ก็จะมีแต่พรนะครับผมให้น้องๆนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะปิดคลิปแล้วนะครับผมแล้วก็น้องๆนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามช่องเฟซของพี่ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ พี่นะครับผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็พี่ก็จะให้พรน้องๆนะครับผมโอเคนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณน้องๆพี่ๆนะครับผมที่ทำการติดตามช่องของผมมานะครับผมโอเคนะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับผมขอขอบคุณจริงๆนะครับผมขอขอบคุณจากใจเลยนะครับผมโอเคนะครับผม ทำให้พี่มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคปีใหม่ก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับผมไปไหนมาไหนก็สวมหมวกนิรภัยกันด้วยนะครับโอเคนะครับผม ก็ สุขสันต์วันปีใหม่ครับโอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไปที่หมดแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเฟซของพี่นะครับช่องเฟซของพี่ก็ชื่อธนายุเหียนรัตน์นะครับผม โอเควันนี้เรามาดูแสงสีกันนะครับผมก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ ไปแล้วนะครับโอเคต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ก็โอเคนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมพี่ก็ อยู่กันตอนเวลากี่โมงก็ไม่รู้แล้วนะครับผมก็โอเคนะครับ ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะมาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันเลยนะครับ โอ้โหมันทำไมพูดน้อยจังวะเดี๋ยวพอเที่ยงคืนนะครับผมมันจะมีอะไรที่มันอลังการมากกว่านี้อีกนะครับ
เดี๋ยวพอเที่ยงคืนนะผมมันจะมีอะไรที่มันอลังการมากกว่านี้
<laughs> ไอ้เหี้ย มันต่างปีทุกปีที่ผ่านมาวะ ดูดิ โอ้โห ไอ้เหี้ย ปัง ทำไมพูมันไม่อลังการเหมือนทุกปีเลยวะ ไอ้เหี้ย มันจุดข้างในแน่เลย <laughs> ไอ้สัสไอ้เหี้ย โอ้โหทุกคน คนดูดูดิ แม่งพี่จะถ่ายรูปอะแม่งจะถ่ายไม่ได้ <laughs> ดูดิทุกคน โอ้โห เฮ้ยมันไม่อลังการเหมือนทุกปีเลยวะ โคตรเหี้ยเลย กูรู้สึกว่าแม่งอลังการ ไอ้เหี้ยแม่ง กล้องกูล้มไปหนึ่งที <laughs> ไอ้กล้องกูล้มไปหนึ่งที <laughs> ไอ้เหี้ย เป็นไงเนี่ยแล้วก็ยังไงต่อ ทุกคน คนดูครับตอนนี้ครับพี่ก็แบบจะมาถ่ายรูปบรรยากาศพลุครับผมแบบ ถ่ายไม่ได้แบบมันไม่อลังการเหมือนทุกปีที่ผ่านมาเลยทุกคนมันไม่เหมือนที่คุยกันไว้อะ <laughs> นะครับผมโอเคนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูช่องคลิปผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับผมโอเคนะครับผม Happy New Year ครับสวัสดีปีใหม่ครับโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่างสวยแต่แม่งอยู่ไกลชิบหายเลยไอ้เหี้ย